สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Beerr to Share นะคะ ช่องที่จะมาแชร์เคล็ดลับความรู้เกี่ยวกับการงานการพัฒนาตัวเองนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับการส่งงานขายใน Shutterstock นะคะ ก็คือเราได้ทำการรวบรวมคำถามที่ทุกคนถามมาในเกือบทุกช่องทางเลยเนาะเกี่ยวกับการส่งงานขายใน Shutterstock นะคะ หากใครยังไม่รู้ว่าการส่งงานขายใน Shutterstock คืออะไร เดี๋ยวเราจะขอ recap คร่าวๆก่อนเลยนะคะ Shutterstock เนี่ยเขาก็เป็น Microstock นะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่ให้ทุกคนบนโลกนี้สามารถส่งงานภาพวาด หรือว่างานภาพถ่าย งานวิดีโอ งานเสียงเข้าไปขายนะคะ ซึ่งขอบอกว่าเป็นการหารายได้แบบ Passive Income อีกช่องทางหนึ่ง ซึ่งเราก็มีโอกาสได้เปิด portfolio ขายใน Shutterstock เหมือนกันนะคะ เมื่อนานมาแล้วเนาะ แต่ตัวเราเองเนี่ยไม่ได้ทำอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักนะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่ใช่ expert ทางด้านนี้เนาะคำถามที่หลายคนถามมาเราก็ทำการไป Google บ้าง ไป ถามคนอื่นมาบ้าง หรือว่าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมมาบ้างนะคะ ก็อันนี้ถ้าเกิดเป็นข้อมูลที่ไม่ตรงหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย รวมถึงถ้าเกิดใครทราบคำตอบเกี่ยวกับคำถามที่ทุกคนเนี่ยถามมาก็สามารถคอมเมนต์ตอบไว้ได้นะคะ จะยินดีมากๆ เพราะเราเนี่ยเชื่อว่าความรู้ยิ่งแชร์ก็จะยิ่งได้รับกลับมาแบบเพิ่มพูนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามทีละข้อไปเลยเนาะที่เราคัดเลือกมาที่คนถามมาเยอะนะคะ คำถามแรกก็คือ ถ้าจะวาดภาพใน Procreate ส่งขายใน Shutterstock จะต้องตั้งขนาดภาพเท่าไหร่สำหรับใครที่ใช้ Procreate ในการวาดนะคะ คือเราก็เคยมีทำวิดีโอสอน วาดภาพใน Procreate เนาะ แล้วก็ส่งขายใน Shutterstock นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ ในส่วนตัวของเราเองนะคะ เราจะตั้งค่าที่ 5,000 คูณ 5,000 พิกเซลนะคะ แล้วก็ตั้งค่า DPI เนี่ย 300 นะคะ แล้วก็ Export ออกมาเป็น JPEG เนาะ คำถามถัดมานะคะก็คือสอนกรอกหนังสือเผยแพร่สำหรับส่งภาพวาด อันนี้เราจะแปะลิงก์คลิปวิดีโอที่เราทำไว้ให้เนาะ แล้วก็สำหรับ หนังสือการเผยแพร่เนี่ยมันก็จะมีหลากหลายมากเลยนะคะ มันแล้วแต่บริบทแล้วแต่งานของเราเนาะว่าจะต้องใช้หนังสือแบบไหนในการ อ้างอิงเข้าไปด้วยนะคะ ในส่วนของการที่เราถ่ายภาพคนเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีหนังสือการอนุญาตให้สิทธิ์ในการขายภาพนี้ด้วยจากคนหรือว่านางแบบที่เราจ้างมาเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เอกสารไว้ให้นะคะ คือทุกคนเข้าไปแล้วก็ดูว่าภาพที่เราส่งขายเป็นแบบไหน จากนั้นก็ไปดาวน์โหลดแบบฟอร์มที่ Shutterstock เนี่ยเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดมาแล้วก็กรอกได้เลยเนาะ มันก็จะมีเวอร์ชันภาษาไทยด้วยนะคะ ถัดมานะคะเป็นคำถาม พอส่งแล้วอนุมัติแล้วทำไมงานของเราไม่เจอในเว็บขายนะคะ อันนี้เราขอ assume เป็นว่าก็คือเวลาเรา search สมมติเราส่งภาพดอกไม้ไปใช่ไหม แล้วเรา search คำว่าดอกไม้ทำไมงานของเราไม่ขึ้นแบบนี้เนาะ อันนี้นะคะส่วนตัวเราคิดว่าน่าจะเป็นการที่ portfolio ของเราอาจจะยังไม่โตนะคะ หรือว่าเราอาจจะยังแบบคล้ายๆกับเพิ่งส่งงานไปแล้วงานของเรา volume search มันยังไม่เยอะ การซื้อขายมันยังไม่เยอะเลยอาจจะทำให้ portfolio ของเราเนี่ยไม่ขึ้นมานะคะ ก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็เป็นได้ แต่ว่าถ้าใครทราบนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้วยเนาะ ถัดมานะคะ คนที่ซื้อเวกเตอร์เราไปเนี่ยตามกฎหมายแล้ว เราจะยังเป็นเจ้าของผลงานไหม สามารถนำรูปนี้ไปขายที่อื่น หรือเอาไปพิมพ์ลายขายต่อไปได้ไหม อันนี้เป็นคำถามที่เราไม่แน่ใจเลยจริง ๆนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเราคิดว่าการที่เราส่งภาพของเราไปขายในแพลตฟอร์มนั้นๆ ลิขสิทธิ์ก็ควรจะเป็นของแพลตฟอร์มนั้นนะคะ ซึ่งลิขสิทธิ์ก็จะเป็นของ Shutterstock เนาะ แล้วก็การที่มีคนซื้อภาพของเราไปเนี่ย ลิขสิทธิ์การใช้เนี่ยก็จะเป็นของคนที่ซื้อภาพของเราไปด้วยเนาะ อาจจะแบบสามารถเอาไปดัดแปลงเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ถ้าเกิดใครมีไอเดียหรือว่าใครทราบเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ถัดมานะคะก็คือใช้ปากกาหรือเมาส์ในการวาดนะคะ ก็คือถ้าเกิดเราวาดใน Procreate เนาะ เราก็จะใช้ปากกา Pencil ของ Apple เนี่ยวาดเลยนะคะ แต่ถ้าวาดใน AI หรือ Illustrator เนี่ย เราก็จะใช้ trackpad นะคะของ MacBook เนาะที่เรามีอ่ะ ก็คือเราก็จะใช้มือเนี่ยลากวาดแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราก็ชินแล้วนะคะ ถ่ายจาก iPhone ตั้งค่าเป็นไฟล์ JPEG ไหม ในส่วนตัวเราส่งภาพใน iPhone เราไม่ได้แปลงไฟล์ใด ๆ เลย พอถ่ายภาพเสร็จเราก็อัปโหลดภาพลงเลยนะคะ โดยไม่มีการปรับแต่งสี หรือว่าไม่มีการแปลงไฟล์ใด ๆ ทั้งสิ้นเนาะ ก็ส่งไปแบบนั้นเลย เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นไฟล์ JPEG หรือเปล่านะคะ ก็คือเราถ่ายปุ๊บแล้วก็อัพลงเลยนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ รูปที่ส่งขายที่เว็บ Shutterstock เอามาขายที่อื่นได้ไหม ได้ค่ะ ส่วนตัวเราก็นอกจาก Shutterstock แล้วเราก็อัปโหลดใน iStock ด้วยนะคะคำอธิบายเราควรอธิบายประมาณไหนคำอธิบายเนาะคือหลักๆเลยจะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งการเขียนคำอธิบายเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่าภาพที่เราส่งเนี่ยเป็นภาพประมาณไหนนะคะ สมมติว่าเป็นภาพ sunflower เนาะก็คือ beautiful sunflower landscape อะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราสอนใน ChatGPT เนาะ อันนี้เราเปิด ChatGPT มาเนาะ แล้วก็เราก็จะสั่งให้ ChatGPT เนี่ยเขียน caption หรือว่า description เกี่ยวกับภาพนี้ของเราให้หน่อย คำของเราเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นว่า write caption หรือว่า description about sunflower ChatGPT ก็จะ generate เขียนมาให้ เราก็สามารถใช้อันนี้ในการเขียน description ได้นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการ description เนาะ หรือว่า บางคนก็อาจจะเอา keyword มาที่คิดว่าคนน่าจะ search หาเกี่ยวกับ sunflower หรือดอกทานตะวันเนี้ยเอามาเรียงต่อกันเนาะ โดยก็อาจจะต้องถูกหลัก grammar นิดนึงนะคะ แต่ว่าเกิดใช้ ChatGPT ช่วยเนี่ยเราคิดว่าก็น่าจะทุ่นแรงหลายคนได้เยอะทีเดียวเนาะ ถัดมานะคะ ตั้งค่ากล้องอย่างไร อันนี้นะคะเราใช้ iPhone 12 Pro นะคะ ในการถ่ายภาพส่งขายเนาะ เราก็จะใช้การ setting เนาะ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้เนาะ ถัดมานะคะ ขายภาพต้องเสียภาษีไหม ในการเสียภาษีเนี่ย การที่มีรายได้มาจาก Shutterstock มันก็ถือเป็นรายได้นะคะ ซึ่งเราอาจจะต้องมีการยื่นแบบฟอร์มภาษีไปด้วยในการเสียภาษีประจำปีเนาะ อันนี้คือเราไม่เคยเสียนะคะทุกคน เพราะว่ารายได้ใน Shutterstock มันไม่ได้ถึงแบบในขั้นต้องเสียภาษีหรือว่าส่วนตัวเนี่ยเราไม่เคยถอนเงินจาก Shutterstock ออกมาเลยนะคะ เพราะว่ารายได้มันยังไม่ถึงเนาะ อันนี้ก็อาจจะขอโทษที่ตอบในเรื่องของการเงินการเสียภาษีได้ไม่ชัดเจนเนาะ แต่ว่าเราได้แปะลิงก์การกรอกใบภาษีไว้แล้วเนาะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ หรือว่าในเว็บเนี่ยทุกคนสามารถพิมพ์สิ่งที่อยากรู้เนี่ยเข้าไปเลย เขาก็จะมีคำตอบมาให้นะคะ แล้วก็รายได้อยู่ในรูปแบบไหน รายได้ก็คือคนซื้อภาพของเรานะคะ เงินมันก็จะเข้าอยู่ในรูปแบบของในการโอนผ่าน PayPal หรือว่า Payoneer นะคะ ซึ่งอันนี้ทุกคนอาจจะต้องไปสมัครแล้วมันก็จะมีการเสียค่าธรรมเนียมด้วยเนาะในการเบิกออกมาแต่ละครั้งนะคะ อันนี้ก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้เนาะ ทีนี้การรับเงินอะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ในการศึกษาการ payment ไว้ด้วยเนาะ การรับเงินมันก็คือการที่รับผ่านตัวกลางอย่าง PayPal หรือ Payoneer นะคะ เพราะว่าเรายังไม่สามารถรับโดยตรงแบบมาในบัญชีธนาคารของเราได้เลยนะคะ เราก็อาจจะต้องอาศัยธนาคารตัวกลางของอันนี้มาเนาะ อันสุดท้ายเนาะก็คือเดี๋ยวเราจะมาแนะนำ Microstock สำหรับขายภาพขายเวกเตอร์ต่างๆเนาะ ในปัจจุบันนะคะ เราคิดว่า Shutterstock เนี่ยน่าจะเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะคะ ถ้าเกิดจะทำเราก็แนะนำว่าให้ส่งใน Shutterstock เป็นหลักก็ได้นะคะ รวมถึงเราก็อาจจะส่งใน iStock ด้วยหรือ Mili Canva ด้วย และนี่ก็คือทั้งหมดของการตอบคำถามที่เรารู้นะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นการรู้แบบ 100% ด้วย เป็นการ research ข้อมูลมาเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยรู้เทคนิคการขายภาพส่ง Shutterstock เราแนะนำให้เข้าไปร่วมกลุ่มShutterstock Thailand หรือว่าใน Facebook เนี่ยเขาก็จะมีกลุ่มเยอะมากเลยนะคะ เกี่ยวกับการทำงาน Digital Product ขายนะคะ ซึ่งในนั้นก็คือมีกูรู มีคนที่จะมาแชร์ความรู้ให้เรา แล้วก็มีคนที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจให้เราเยอะมากๆนะคะ ช่องทางของเราเนี่ยก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่อยากจะนำเสนอไอเดียการสร้างรายได้เนาะ ซึ่งการส่ง Digital Product ขายก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียในการสร้างรายได้ รวมถึงมันเป็นรายได้แบบ Passive Income เนาะ เราคิดว่าใครที่มีพรสวรรค์ทางด้านถ่ายภาพ หรือว่าใครที่มีพรสวรรค์ในด้านวาดภาพเนี่ย เราคิดว่าเอาจริงเอาจังทางด้านนี้ถือว่าแบบ ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่จะทำให้เรามีรายได้เข้ามานะคะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊าย